ไปไปขวดน้ำแม่ยังไม่หมดเอาตุ๊กตาปะตุ๊กตาปะเดี๋ยวขวดน้ำแม่ถือเอง จะถือขวดน้ำให้วะเหรองั้นนั่งลงนั่งลงคอย แหมมีลูกขยันนี่มันไม่ได้เลยโดนลูกดุอีกไม่ให้ถืออ่ะไปรอหน้าประตูเออ อวดอีกนะอวดผีอวดสาง อวดเจ้าที่เจ้าทางอีกอ้าวไป เดี๋ยวแม่เอาเอาเอาเชือกจูงน้องก่อนได้ไหมได้ไหมคะ ได้ไหมรอแป๊บนึงนะ ปาเขาลืมเชือกจูงน้องเห็นไหมไปไป ไปไปไปรอเลยนะ
สั่งให้เปิดประตู
ไปไหนไปหาป้าจันอีกละ ถือว่าจิ๋วว่าหาย อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะโอ๊ยอ่ะโอ๊ยอย่าโดนอย่าโดนนี่อย่าโดนนี่เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้พี่ก่อนลูกแม่เอาข้าวให้พี่ก่อนนะ อาพาอาพาเพลเอาชามมาลูกเอาชามมาพาเพลเอาชามข้าวมาให้แม่ เออกินข้าวก่อน
ข้าวขวด
เออไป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  เดี๋ยวพาเพลนั่งรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหนดูดิ เอาไป เดี๋ยวคอยก่อนลูกคอยก่อนน่ะ แล้วข้างคอย
นั่งคอยก่อน
อ่ะเดี๋ยวดีๆอย่าแม่ขอทายก่อน นั่งลงนั่งลงนี่หันษาเขาจะกินได้เลยง่ายๆ อ่ะหันษาเดี๋ยว
คอย
มองไม่เห็นเลยอ่ะนั่งสิ
ช้า
เออ อ่ะหันษาต้องกินหนึ่งเม็ดพร้อมกับ ตัว อ้าว ไหนบอกว่าง่ายๆไงกินมันลื่นหลุดลงมาเออ หันษาจะกินคู่กับตัวนี้ค่ะตัวนี้คือกินสองเม็ดแล้วก็ออติโอเฟกหนึ่งเม็ดค่ะนี่จะหนักกว่าพาเพลินก็ต้องกินเยอะกว่า บ้านนี้เลี้ยงลูกอดอยากเห็นป้าทุกคนต้องให้เก็บใบไม้แห้งกิน เนี่ยเก็บใบไม้แห้งกิน ทั้งพี่ทั้งน้อง แม่กับพ่อไม่มีอะไรให้กิน เลี้ยงอดอดอยากอยาก ไปแล้วเห็นไหมใบไม้เต็มปากเลย หืม หืม มีอีกไหมล่ะ อันนี้ใบอะไรปลาจำปีปะเนี่ย ใช่ป่ะใช่จำปีป่ะ เออแต่ใบไม้อันนี้อมไม่ได้นะถ้าจำปีได้ เอาไปแล้วอย่าไปกวนป้าจันนะมานี่ เอาหูใบมาแอบเลย <laughs> เป็นไงล่ะอันนี้ไม่แห้งด้วยสดด้วยอ่ะเอาดิเอาดิพี่เพลิร์นอ่ะแย่งน้องได้เปล่า ไหนแม่ดูแม่ดูก่อน ไอ้จิ๋ว แม่ขอแม่ขอ จิ๋วแม่ขอ เร็วๆขอ ขอเร็วๆขอ
เอามาขอมาเอามานี่
วิ่งเร็วมากพี่เพลินอ่ะไม่ทันน้อง
เอามานี่
พี่เพลินบอกกินผลไม้ดีกว่าใช่ปะไป ปะ คนฉลาดต้องกินผลไม้นะเนาะ นี่นี่มา มาทางนี้คนฉลาดอ่ะมานี่คนฉลาดมาทางนี้คอยช้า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 ๆยังไงคนฉลาดอะกินแล้วเปล่า กินแล้วเปล่าอ้าว เออ นี่ แยงแยงแยงไม่ให้แล้วเก็บทิ้งแล้ว เออเอาอีกเหรอ คนฉลาดเอาอีกเหรอนั่งลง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 ทั้งคู่อ่ะ อ่ะหันษา เออไปไปพอแล้วพาเพลิน หยุดเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิแม่นับนะหนึ่ง สองพี่เพลินไม่เป็นไรค่ะช่างจิ๋วมันพาเพลินเก่งมากพี่เพลินเก่งมากค่ะจิ๋วช่างมันมันไม่เก่งก็ไม่ไม่ต้องกินขนม ไม่ต้องกินขนมอ้าวไม่เก่งทั้งคู่อดขนม มานั่งก่อนมานั่งคอยก่อนเร็วๆนั่งจิ๋วนั่งคอยจิ๋วคอย พี่เพลินมาคอยพี่เพลินอ่ะพี่เพลินขึ้นมาพี่เพลินขึ้นมาเร็วๆพี่เพลินคนเก่งเร็ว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 เดี๋ยวแม่จัดการก่อนพาเพลินมานั่งไม่ไม่ไม่ไปกิ้งไม่ไปชักนั่งคู่กันเดี๋ยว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 ตั้งสติหนึ่ง สอง สาม สี่ไอ้จิ๋วว้าว ไม่เอาเอาใหม่ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละทุกคนไม่ได้ละรูป ดูดู เอาไหมขนมเนี่ย เอาไหมขนมเนี่ย ใครเกเรอดกินใครเกเรอดกินเออเออ ไปนั่งให้แม่ใหม่นั่งคอยหมดแล้วชุดชุดไม่ได้การแล้ว ปักชื่อได้ด้วยเห็นไหมคะนี่ นี่อ่ะนี่นางแบบเราแบบดูนี่ ว้ายหนึ่ง โอ้หันษา สองพาเพลินกินคนเดียวพอค่ะสามสี่ห้าพี่เพลินเก่งมากพี่เพลินเก่งที่สุดเลยพี่เพลินสวัสดีค่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะ พี่เพลินเก่งมากเลย เดี๋ยวนะนั่งนะดูสิดูสิ โอ้ย เวียนหัวไหมทุกคนแม่หูก็เวียนหัวนั่งนะหนึ่งสอง กำ <laughs> โอ้ยถ่ายยากถ่ายรูปยากกว่าตอนเด็กอีกค่ะ อ่ะพี่เพลินพี่เพลินเก่งอ่ะพี่เพลินเอาไปก่อน พี่เพลินเอาไปก่อนสองชิ้น จิ๋วอะ จิ๋วอะ ไม่เก่งอะ เออ เนี่ยกินแรงพี่เพลินเขารู้ป่ะ โอเคไปจะไปไหนก็ไปได้ละ อ่ะจ้านอนขุดมันไปเลยจ้าขาดไหมผ้าปูที่นอนอ่ะขาดไหม แล้วคือแบบลูกบ้านนี้ขุดทุกตัวนะคะดูค่ะเป็นไง งงดิว่าพี่เพร์ลเขาขุดท่าอะไร งงดิ ทำไม ทำไมคะ หนูไม่ปีนเก้าอี้แม่แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ เออ หนูไม่ปีนหลังแม่แล้วอ่ะ ไม่หนุกเลยอ่ะ ไอจิ๋วตัวเล็กกลับมา กลับมาปีนหลังแม่ก่อน เอาละไปเล่นกับพี่เพร์ลหนุกกว่า เฮ้ย ขุดยั่วน้องเหรอ ขุดยั่วน้องเหรอ น้องนอนแล้ว น้องหมดแรงแล้ว ไม่หมดเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ขุดยั่วน้องได้ผลนะ ได้ผลเว้ย หวายน้องมาหาแม่หรอก ใช่ปะ น้องมาหาแม่หรอก เออ น้องไม่เล่นกับพี่เพร์ลหรอกใช่ปะ เมื่อกี้ร้องเอ่งไปแล้วค่ะทุกคน ร้องเอ่งไปแล้วก็เลยหนีลงไปนอนตรงพื้น เอ้ย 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 เอ้ย